เขาแจกให้แม่ออก
แจกเขาเจ้าใส่บาตรเบิดนั่นล่ะ
เจ้าใส่
ยายเอ็มบ่ตื่น
ไม่มันตื่น
เลาตื่นแล้วเลาบ่ออกมาเลา
อืมบอกมามันเป็นจังไสบ่มาเขาวะ
เอาไปให้เลาแล้ว
คุณอีขี้ดื้อมานำได้อีขี้ดื้อ ไปตีห้ากับไปตีห้านำ
ไง คันว่าไปแล้วบ่มีอยู่
อืมแม่นอยู่ ไปตีห้ากับไปน้ำตีห้า
น้ำ ดีกระจายซื่อๆเลย
ฝนตกเดะมื้อ มื้อ มื้อเช้า
เบ็ดก็นำบ่เลยแหละมื้อหนึ่งยางดีเลยสูแฮง
ตื่นเช้าอุบาท
อยู่ตัวล่ะ
<laughs>
<laughs> อย่างดีแล้วเดะ
กล้าเฮ็ดปะ
ย่านว่า บ่เรื่องยางซุมื้อนี้ย่านนี้เด้
เออ
คือว่าจักกี้แล้วมันเพิ่นมันไฟมันดีมานั่น
มันแสบเด้มัน
ข้อยก็ใส่แขนบ่แห้งแล้วเว้ย
มันเป็นที่แสบๆเด้
ไอ้ ซากๆอยู่ร้านหมอแล้วเซยแล้วข้อย
<laughs> อันนี้ไว้ตั้งหากเนาะไม่ตุนเนาะ
แล้วมันก็ค่อยอั่นย้านพุ่นล่ะ มันแสบกว่าแนวอื่นเด้
เดี๋ยวตามใจ
ดำคือกันบ่
เออ อ่อน
ตัดเอาแค่นั้นบ่มันเปิดไป
อันนี้เด็มสิบ่แตกสิ เอ้า
เดี๋ยว
ไปซื้อไว้อันนี้มันสิแตก
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันแตกแล้วดำ
นั่นแตกแล้ว
แตกเลย
ขึ้นมาแม่มามาขึ้นมาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมารถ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 
ขึ้นมา มา
พักหาซะก่อน